วัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ เช้านี้นะคะ มาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอีกแล้วนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆขา300 บาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะ หรือพี่ท่านไหนสะดวกโอนให้น้องรพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะ 35 รายการนะคะ วันนี้มี 35 รายการนะคะ พี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆเหมือนเดิมเลยสแกน QR code นะคะ หรือแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ หรือพี่ท่านใดจะโทรมาปิดก็ได้นะคะ พี่ท่านใดไม่สะดวกไลน์ก็สามารถโทรเบอร์โทรศัพท์มาหาน้องรพีกันได้เลยตรงนี้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องรพีกันด้วยนะ เดี๋ยวน้องรพีนะคะ จะมาจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้อีกเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้าไว้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ กันที่รายการที่1เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่1นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะองค์นี้รายการที่1นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่2นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะรายการที่2ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพรายการไหนเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องรพีได้นะคะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆขา EP นี้เป็น EP 182 นะ 182 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะรายการที่4นะ เป็นรายการที่4นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ ก็จะเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายองค์นี้เลยนะคะพี่ๆคะเก่าๆคมๆแบบนี้เลยนะ วัดสวนขันนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะพี่นะ2500นะเหรียญนี้2500นะคะเหรียญนี้นะ ไปต่อกันที่รายการที่6เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆรายการที่6เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆ รายการที่7เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขาถูกใจชอบใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่7ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะรายการที่8นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะรายการที่8นะ ไปต่อกันที่รายการที่9นะคะรายการที่9ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะรายการที่9นะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะรายการที่10นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขา ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะ พี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนแอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆต้องแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการทุกครั้งนะ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะรายการที่11ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการที่11ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะรายการที่12ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ เก่าๆเลยนะรายการนี้รายการที่12ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่13นะ เป็นรายการที่13นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะรายการที่14เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆเลยนะเหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะคะเหรียญพุทธชินราชรายการที่14นะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่ จังหวัดพิษณุโลกนะคะเหรียญพุทธชินราชนะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะรายการที่15นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ ถูกใจชอบใจรายการไหนรีบทักรีบโทรมาหาน้องระพีได้เลยนะ รีบทักรีบโทรมาหาน้องระพีกันได้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 15 ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระขุนแผนเคลือบนะคะ รายการที่ 17 เป็นพระขุนแผนเคลือบองค์นี้เลยนะพี่ๆนะ น้องระพีจัดโปรโมชั่นองค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการนะคะ พี่ๆเลือกชมกันแล้วสามารถแคปหน้าจอหรือแจ้ง EP น้องมาได้เลยนะ ถ้าพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะพี่ๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันว่าอะไรเนาะน้องเพิ่งเคยเห็นนะคะพี่ๆรายการที่ 18 นะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ EP นี้มี 35 รายการจัดมาให้พี่ๆชมโดยเฉพาะเลยนะคะ พี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะ ไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการนะคะ น้องระพีก็จะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆขา ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ก็จะเป็นพระนางพญาองค์นี้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 20 นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ 21 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะ เพราะว่าน้องระพีนะคะ จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆบ่อยมากเลยนะ พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนกันนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะพี่ๆ รายการที่ 23 ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่24รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ๆ300 บาททุกองค์ทุกรายการนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามน้องระพีนะคะ กดติดตามไว้เลยนะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันกับโปรโมชั่นใหม่ๆเรื่อยๆนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่25นะคะ รายการที่25ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะ แอดไลน์หาน้องระพีนะคะ แอดไลน์หาน้องระพีนะ แจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการกันด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่25ไปต่อกันที่รายการที่26นะคะ รายการที่26ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนมีคำว่าพุทราพุทรา ใบพุทราอะไรสักอย่าง น้องจำชื่อไม่ได้พี่ๆต้องขออภัยด้วยรายการนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่26นะคะ เป็นรายการที่26นะ องค์นี้ จำชื่อไม่ได้ค่ะพี่ๆรายการนี้ บางรายการน้องรู้ชื่อแต่ว่าน้องก็จำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะ ไปต่อกันที่รายการที่27เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่28นะคะ รายการที่28เป็นรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ EP นี้เป็น EP 182นะคะ อย่าลืมจำหมายเลข EP จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการที่28นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะ เหรียญนี้นะเป็นรายการที่29นะคะ เป็นรายการที่29นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่30นะคะ รายการที่30เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขา เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้เลยนะคะ รายการที่30นะ ถูกใจชอบใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่30นะ ไปต่อกันที่รายการที่31นะคะรายการที่31อันนี้เป็นรูปหล่อเก่านะคะพี่ๆนะไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านชื่ออะไรนะคะพี่ๆนะแต่เก่ามากเลยนะคะองค์นี้ เป็นรูปหล่อที่เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะมีความเก่ามากเลยนะคะรายการที่31นะคะ300 บาททุกองค์ทุกรายการพี่ๆฟังไม่ผิดนะ300 บาททุกองค์ทุกรายการ300 บาทส่งฟรีด้วยนะคะพี่ๆนะไม่เก็บค่าส่งใดๆแล้วนะคะพี่ๆขา ไปต่อกันที่รายการที่32นะคะก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่32นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่33นะคะอันนี้เป็น น่าจะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่33นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่34นะคะรายการที่34ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะประมาณนี้เลยนะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมไหนแอดไลน์มานะคะ แอดไลน์มานะคะพี่ๆขา จะได้รับชมภาพเพิ่มเติมนะคะอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP แจ้งหมายเลขรายการด้วยนะ แล้วก็รายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆรายการที่35นะคะ เป็นรายการที่35นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ทั้งหมด35รายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆนะ ใน EP 182นะคะถูกใจชอบใจรายการไหนก็สแกน QR Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะหรือจะโทรมาที่เบอร์ 0816916282 กันก็ได้นะคะแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยว่าจะโทรมาปิดหรือจะทักไลน์ส่งข้อความมาปิดก็ได้นะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องนะคะพี่ๆนะเผื่อเวลาน้องรพีลงโปรโมชั่นแบบนี้นะคะการแจ้งเตือนจะได้เด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆทันทีเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโปรโมชั่นวันนี้นะคะองค์ละ300นะคะพี่ๆอย่าลืมนะคะเลือกชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ